เอาเลยพี่น้องลงมาไป
ถือบ่น้อพี่น้องถือบ่น้อ ว้ายกูแนมทางให้เขาจะแย่งใช้อันตาเขาหลายเขาสิตกขวยนี่แห้งสายตาบ่ดีอยู่ เออว่ะมาแวะเจ้าของก็มี สวัสดีครับหนุ่มบ้านป่านาตีนบ้านครับพี่น้อง วันนี้กสิพาไปจอบเขาหนูอัน ไม้รับเฮาล่ะครับ ไม้รับไม้ไม้ตีนบ้านที่หนุ่มบ้านป่าไปกองไว้นั่นล่ะครับในคลิปก่อนล่ะครับ ผม ก็ไปเบิ่งครับมื้อนี้ก็อากาศดีอยู่ลมวีวีจังหน่อยพี่น้อง จักสิมันบ่มันหรอกครับจังไปเบิ่งกันในคลิปครับผม คิดว่าก็น่าสิบ่พลาดดอกคิดว่านะ ซ่าอันเคยไปจอบ ซ่าไปหาอยู่หากินมากอะไรครับเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่มากกัน นี่ละก็ไม้แบบนี้ละพี่น้องไปไปพี่น้องไปเตือนหมานเนาะ
เอาเลยพี่น้องลงมาไป
ใช่ล่ะ ใช่ล่ะ โอ้มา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 หันอยู่พี่น้องหันอยู่
ถือบ่ เห็นป่ะ
มึง
โอ้ถืออยู่ครับถืออยู่ หนุ่มบ้านป่าเห็ดแล้วโอ้ แบบใหญ่เลยพี่น้อง
โอ้ย แบบจังแบบจังพี่น้องเอาขออนุญาตปิดหมองนี้ไว้ก่อน
อืม
เนาะ ครับผม
หนุ่มบ้านป่าเห็ดแล้ว
อืมขอบอกแล้วว่าไม้เด็ดเป็นไหน เนี่ย ไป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 ข้างนอกไปข้างนอกไปข้างนอกเพื่อนเขาไม่โอ้มาเกลือแก่ละ
แต้มนึงแหละครับแต้มนึง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวงั้นหรอก เอามาก่อนเอามาก่อนจะไปเห็ดหมายไหม โอ้ยว่าเป็นหนุ่มบ้านป่าเฮ็ดเล่นบ่ได้เพิ่นพ่อหนูต้องเพิ่นส่งสัญญาณ
เอ้าเนี่ย
บ่กล้าปากแห้งคือกันครับ
มันมันมันพี่น้องมัน
อายกหางโซ่พี่น้องก็ดู
ครับผม
เตรียมแรกครับโอ้ไม้เด็ดของเพิ่นว่าอีหลีเว้ย
เต็มแรกเต็มแรก อืมเด็ดบ่จะว่า
แต่ว่าฝีมือการกวาง ทำเล
เออ เบิ่งได้อันนี้มันอัน มันตกเป่าพี่น้องมันอันนั้นละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลงบ้านป้าอันนั้นก่อน
โอ้สั่นเบิดครับหนุ่มบ้านป่า
อืม โอ้ยว่าปานนันดอก
<laughs> หนุ่มป่าสั่นเบิดบ่ซั่น
โอ้ย มาขักเท่
เอามาจุกระสุน
เดี๋ยวพี่น้องนี่แหละมันขาดซิกมองนี่แหละ นี่เอาใส่พ่อบงแป้งกับพ่อครับ เอาบดเอ้ามันคือเหี่ยวบด
เอาเย็นๆก็ได้หรอก
ว้ายตื่นเต้นเนาะ
อะไรก็ได้ มาแล้วล่ะโพ
หมายแหลกเลยเด้อนี่ครับพี่น้องหมายแหลกเลยเด้อนี่ อืม อันหมายแหลกเลยหมายแหลกเลยครับผม อันกองแหลกเลยไหมกองนั่นแหละกองอันว่าอันเขาเบาให้ฟังแม่นบอกเฮ้ยหนุ่มเฮ้ย
เย็นก็ได้หรอกที่ลืมใส่ลูกอีกสากองรุ่น <laughs> โอ้ปืนเพิ่นก็มานดีเนาะ
ว้าย
ผมราคาของเพิ่นอยู่เพิ่นคุยอยู่
พ่อพ่อบ่แม่น บ่แม่นอันไปต่อเขาหนูโอ้บ่แม่นไปเคียนหัวใส่อยู่โปกโปกโปกอยู่ อันซ่อมมือนะเพิ่งเอาคนดอก เจ้าคือกันไหมนุ่ม
ว่านะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องนุ่มบ้านป่ากลางคืนนี่มันต้องอันนั้นก่อนแน่เด้ อืมมาเบิ่งดูล่ะ ซ้ำนี่ก็อยู่ดอกคันถือมัน
โอ้ยหาหกในก็ได้ดอกน้อยๆจุดกลาง
หน่อยบ่เด้เฮียตาก็ยังบ่ดี
เออใส่พอดีพองาม
คันบ่ถือไข่กว่า คันบ่
ถือกบางหันก็ยังถือกอยู่นั่นเองก็เรียกตัวจังหวะมันนั่งอะเนาะพี่น้องเอ้ย
คันบ่ถือก็ไข่กว่านั้นอยู่
นมบานปลาแล้วยังสั่นพอได้เศร้าอยู่
<laughs> นี่ครับสิใส่ทำนี่แหละยังกลางคืนเนาะ เออบางสิบอยู่ เฮ็ดจังได๋บ่คือกลางเว้นนี่ คันมันมันบ่ถือมันแห้งเปลืองครับเอาให้มันถือเทื่อเดียวให้มันแล้วโลด
ไม้แรกเพิ่นก็เฮ็ดแล้วหนุ่มบ้านป่ามาดีแล้วบ่ได้กินข้าวจี้หรอกพี่น้องมื้อนี้เอ้า
เป็นไดขอยบอกแล้วว่าไม้เด็ดไม้เด็ด
เด็กๆสิขัวอยู่บ่จักดอก
ขอยไปส่วนตอนอยู่เฮือนน่ะบ่อยากเสื้อข่อยบ่อยากไป้
จักแล วสุดก่อนเพิ่นตัวไปกินข้าวจี้เว้ย
ว้าย มันเด็ดเลยเฮียนี่ไม้นี่
สิคือของเพิ่นอยู่หรอกครับมื้อนี้เอาแต้มแรกหิวหางแล้วหนุ่มบ้านป่า อ๋อแน่นอนแน่นอนว่ามันจับว่าง
มันอยู่แล้วมันอยู่แล้วว่าต้องย่อง เป็นยังไงเฮีย พี่น้อง ว่าตะเก็บนุ่มบ้านปลาแตกน่ะแม่นแล้วแรงโลดอืม บ่บ่แม่นจังไดสีตาพุ่น
<laughs> โอ้ตัวสำคัญอยู่เลยครับพี่น้องคุณอ่ะ
ไปไปไป
อืม
อันเฮาเฮาเฮาจังไปเบิ่งไม้ใหม่พี่น้องเฮาจังไปเบิ่งไม้ใหม่ เฮาจังไปเบิ่งไม้ใหม่เนาะ ถือบ่น้อพี่น้องถือบ่น้อ ถืออยู่ถืออยู่ถืออยู่ พี่น้องเอาเบิ่งครับเอาเบิ่งมาเบิ่ง
อะไร ไกลเนาะ
ถืออยู่ถืออยู่
ใหญ่อยู่อะ แน่นอน
หนูความเป็นเบาหนูความเป็นเบา
อืม โอ้ถืออยู่ตัวครับ
มามามาไปจากเฮ็ดแห้งเนาะเทื่อมันเข้าอีกเพราะว่าหนูอยู่นี่มันไหลครับผม เกิดเกิดเกิด
โอ้เป็นเบา
เป็นเบาเป็นเบาพี่น้อง
โอ้พอดีงามพอดีงาม
ไป
เงาใหญ่ผมเนี่ย
ไม้แต้มที่สองพี่น้องบอกแล้วว่าไม้มันเด็ดไม้มันเด็ดยังมาอยู่
เป็นน้ำข้นกวางหรอกพี่น้อง <laughs> คนละฝีมือ
แม่นอยู่ว่าเออแม่นอันอันยกเครดิตให้เพิ่นครับยกเครดิตให้เพิ่น
แม่นดอกไอ้นุ่มบ้านป้าผมเราซ้ำอีกแล้วครับพี่น้องเราซ้ำแล้ว
อืม เอาเอาเอา
มามา
ไออันอันให้หนุ่มบ้านป่าอัน อันนั้นก่อนเด้อ ให้หนุ่มบ้านป่าอัน
หนูกำลังเป็นบ่าวงามเลยพี่น้อง สองแต้มแล้วครับ
เบิ่งหนุ่มบ้านป่าอันยัดก็ก่อนพี่น้อง มันก็สิซ่าน้ำยัดนี่ล่ะเอ้า อันคันเอาลูกกดมานี่ก็คือสิบ่ได้ อันนั้นดอกเหมือนดังแห้งหน่อยหนุ่มฮึ
พอดีพอดีจำมันละ
นั่นเลยเนาะนี่เนาะ เอาครับผม เอาจังอ้าว มันแหงอันนั้นอยู่ข้านต่ำอยู่ เนี่ย
เนี่ยขอทิ้งเบิดละ
โอ้ยแหงอึดเด้อนี่เด้อ
เสียงหนูมาอีกแล้ว
เดี๋ยวพี่น้องพี่น้องจบตามนี้ก่อนหนูกำลังเข้าครับ ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ตอนนี้ก็ห้าทุ่มแล้วครับเฮาเฮาตะหมันสองตัวนั่นแหละครับซ้ำอยู่ในคลิปแต่ล่ะเอาผลงานเฮามาเบิ่งดูพานหนุ่ม ที่พ่อได้ไปสู้ลูกสู้เมียกินอยู่มาแรงเพราะได้เพราะได้ตัวเพิ่นมาใหม่อยู่
นะ
<laughs> ครับผม
ฝีมือหนุ่มบ้านป่า
แย่งใส่ดูเลยหนุ่มนี่แย่งใส่นี่ครับผมมันอยู่พี่น้องมันอยู่ เห็นเนาะ อีกตัวนึงมันขดซื่อๆครับมันตัวใหญ่เติบไปได้นี่มันอันนั้นล่ะมันโดนแล้วครับผมสองตัวแย่งใส่ดูเลยหนุ่มแย่งใส่นี่แย่งใส่หนูเขานี่ ครับผม มันไทยกันขึ้นพี่น้องเนาะ ก็ตามเอาบรรยากาศนี่แหละครับผมให้เบิ่งเขาตามมันสองตัว
แม่น
สิไปเบิ่งอีกอยู่พี่น้องอันนี้เขาจะเศร้าเมื่อยตอนนี้ก็ห้าทุ่มละ ครับผม โอ้ยเห็นบ่ยังอยากให้พี่น้องเห็นเหมือนมันมือบ่มันก็เงาง้อยเสาใส่พี่น้องเอ้ย ก็คือบ้านล่ะหาอยากหากินเนาะมือมันมือบ่ครับผม เอาเอาใส่ไว้พอได้ขัว พอได้ หยังกว่าพอได้ล่อเอาเหล่าขาวเขามืออื่นเฮา มืดพี่น้องไปไปพี่น้องอัน จังไปเบิ่งครับผมกะสิย่างนี่ล่ะไปเลาะเบิ่งอีกรอบเนาะเทื่อมันหมานเนาะพี่น้องเนาะ คิดว่าก็คือสิพออยู่มันเทื่อแรกมามันก็เข้าจุดๆอยู่นะมันห้องอยู่ เออแต่ว่าบ่เห็นตัวมันครับผมพุ่นล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปจอบเบิ่งอีก
ยังไปจอบเบิ่งอีกเนาะเฮาเนาะ
เนี่ยครับคามันออกสิเดือกจักหน่อย
อืม ครับพี่น้องหลังจากที่หนุ่มบ้านป่าไปจอบมารอบหนึ่งครับรอบจอบมันก็คันสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งมันก็คือสิยาวเนาะครับเนาะ กับมื้อนี้ก็มันก็เป็นเวลาหกทุ่มแล้วครับผมก็สิได้เมื่อแล้วครับก็หมานอยู่พี่น้องหมานสองตัวครับผมพอดีอ้ายแล้วเพิ่นพูนมาไทยให้ เพิ่นก็สิไปกรีดยางนะครับยามมันเคิกเวียกเคิกงานเพิ่นเนาะหนุ่มบ้านป่ากับหมานสองตัวครับพอได้ พอได้ไปให้แม่เพิ่นออมอยู่พอได้ไปตัวเอาเขาแล้วมากองใหม่ครับพี่น้องอืม หนุ่มบ้านป่าก็ได้กับหมานอยู่พี่พี่น้อง ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หนุ่มบ้านป่าแม่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจ ในการเฮ็ดคลิปใหม่ให้พี่น้องเขาเบิ่งเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้หนุ่มบ้านป่าก็คือสิมีไว้ซ้ำนี่แหละครับช่วงนี้ก็สิคือไปหาแต่จอบหนูอย่างเดียวครับพี่น้อง ก็ จะมากันไหมครับจังไดก็พอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ